ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wares Sine นะคะ และนี่คือ How to Baking กับ Wares Sine ค่ะ คลิปนี้เรียบง่ายมากสำหรับ How to Baking กับ Wares Sine นะคะทรายจะพาทุกคนมาทำ เลมอนเคิร์ด น้ำเสียงคือแบบ ลิ้นคลายลิ้นก่อน อ่ะ เลมอนเคิร์ดนะคะทำอะไรได้บ้าง แล้วทุกคนชอบเลมอนเคิร์ดกันไหมทรายต้องเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะว่าเลมอนที่ทรายได้เนี่ยเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ ซึ่งป้าของทรายนะคะเขาปลูกไว้ที่สวนของเขาที่จังหวัดลพบุรีนะคะ บอกหลายคลิปแล้วสำหรับการทำเลมอนต่างๆนะคะทรายได้ผลผลิต จากสวนของป้านะคะ ต้องขอบพระคุณคุณป้ามากๆนะคะ ที่ส่งเลมอน ออร์แกนิกนะเมล็ดน้อยมากๆนะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยชุ่มฉ่ำมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ส่งวัตถุดิบแบบนี้มาให้ทรายได้ทำเมนูพิเศษพิเศษแบ่งปันกับทุกๆคนนะคะ เอาล่ะก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกับ How to Baking กับ Wares Sine นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำ เลมอนเคิร์ด กันเลยค่ะ แล้วท้ายคลิปนะคะยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับ เลมอนเคิร์ด ด้วยว่าเมื่อทำเลมอนเคิร์ดแล้วเนี่ยนอกจากจะ กิน ทาบนขนมปังแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกก็ติดตามที่ท้ายคลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมเลมอนเคิร์ดไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ไปลงมือทำเลมอนเคิร์ดกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเลมอนเคิร์ดกันนะคะ มีน้ำเลมอนค่ะ เกลือป่นจ้า เลมอน แต่ว่าใส่เอามาประดับเฉยๆนะคะ ทุกคนสามารถจะใส่ผิวของเขาก็ได้นะ ไข่ไก่ แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็เนยสดจ้ะ เริ่มต้นนะคะ ทรายก็จะใช้หม้อแบบชนิดที่มีด้ามอ่ะ หรือว่าหม้อแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนมีนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นเนยสดนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเนยสดเนี่ยทรายจะใช้ความร้อนที่เหลืออยู่จากการ กวนส่วนผสมของเลมอนเคิร์ดนะคะ แล้วก็พักเขาทิ้งไว้ให้เย็นนั่นเองค่ะ จากนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะ สังเกตได้ว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยไม่มีเม็ดแป้งขาวๆแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ทั้งฟองเลย พูดง่ายๆว่าเมื่อกี้ทรายบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดยกเว้นเนยสดค่ะ จากนี้นะคะเราจะใช้ไฟอ่อนๆในการกวนส่วนผสมของเลมอนเคิร์ดนะคะ พอส่วนผสมเขาเริ่มข้นหนืดเนี่ย เดี๋ยวเรามา ใส่เนยสดกันค่ะ งั้นเราข้ามไปดูกันตอนที่ทรายเทใส่ชาม แล้วก็ แช่ทิ้งไว้ค้างคืน แล้วก็เดี๋ยวเราไปชิมกันท้ายคลิปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเลมอนเคิร์ด ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะพูดเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวเรามีสาระเรื่องของเลมอนเคิร์ดที่ที่จะแนะนำให้ทุกคนไปประยุกต์ใช้กับเมนูอื่นๆ นอกเหนือจากเค้กนะคะ นอกเหนือจากไส้เค้กละกัน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเลมอนเคิร์ดที่ทรายเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เอาไปทำเป็น filling filling ในที่นี้อยู่ที่ไหนได้บ้างอยู่ที่ layer ของเค้กค่ะ ที่เป็นไส้ตรงกลางนะคะของของเค้กนะคะ หรือว่าจะเป็นคุกกี้ก็ได้ค่ะอ่า filling มีอะไรอีกไม่ใช่ feeling แบบความรู้สึกว่า <laughs> สดชื่นเมื่อได้กินเลมอนเคิร์ดนะคะ ไม่ใช่นะคะ filling ก็คือส่วนผสมของไส้ต่างๆ ที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ โอเค เมื่อกี้มี filling แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ทรายบอกไปว่าอยู่ในคุกกี้ อยู่ในเค้ก อยู่ในคัพเค้กก็ได้ค่ะ ที่เป็นไส้เหมือนที่เราเห็น ทุกคนชอบทำคัพเค้กแล้วก็จะมีไส้สตรอเบอรี่ ไส้ช็อกโกแลตเงี้ย สามารถใช้เลมอนเคิร์ดได้ โอเคไหม แล้วก็ยังอยู่ในทาร์ตได้ด้วยค่ะ ถัดมาตัวที่สองนะคะ อยู่ที่ไหนได้อีก อยู่ในท็อปปิ้งค่ะ ท็อปปิ้งอยู่ที่ไหนได้บ้าง อยู่บนชีสเค้กค่ะ ไอศครีม สโคนได้ไหมอ่า สโคนก็ได้นะคะ มัฟฟินค่ะ แล้วก็วาฟเฟิลอ่าลองไปทำดูนะคะว่าเลมอนเคิร์ดสูตรนี้โอเคหรือเปล่า เดี๋ยวพูดปกติเดี๋ยวนะ เลมอนเคิร์ดสูตรนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างที่สามอยู่ที่ไหนได้อีก อยู่ที่ รู้จักเอ่อทุกคนเคยทุกคนเคยกินขนมที่ชื่อว่า trifle ไหมทรายไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่า trifle หรือเปล่านะ ที่เขาจะใช้ตัวชิฟฟ่อนเค้กหรือว่า sponge cake หั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีผลไม้สอดแทรกลงไป แล้วก็จะเป็น filling แบบนี้คือจะเป็นพวกเลมอนเคิร์ดหรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นไส้ เดี๋ยวไว้ทรายจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะประมาณนี้ เนี่ยเขาเรียกว่า trifle นะคะ ก็สามารถที่จะไปอยู่เลมอนเคิร์ดก็อยู่ที่นั่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่สี่อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ค็อกเทลค่ะ ซึ่งค็อกเทลเนี่ยทรายก็ไม่ได้เก่งเรื่องของเครื่องดื่มมากนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะนำเลมอนเคิร์ดตัวนี้ไปอยู่ในค็อกเทลได้ด้วย ก็หวังว่า How to Baking กับ Waresine กับเมนูเลมอนเคิร์ดจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนำไปประยุกต์ใช้กับ สี่ แบบที่ทรายได้บอกไปด้วยละกันนะคะเอาละตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันว่าเลมอนเคิร์ด เลมอนเคิร์ดสูตรนี้เป็นยังไงนะคะอ่าดูหน้าตากันก่อนก็ใส่แช่เย็นแบบข้ามคืนเลยนะคะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยจะต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะต้องมีอยู่ในเค้กเลมอนอ่าซึ่งน่าจะอยู่ที่รายการ Waresine Bakery แน่นอนนะคะ ฝากไปติดตามด้วยละกัน โอเคเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเลมอนเคิร์ดเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนแหละว่าต้องเปรี้ยวแต่ว่าจะเปรี้ยวขนาดไหน เริ่มเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ถ้วยใหญ่มากก็ขอชิมนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเลมอนเคิร์ดเขาเป็นอย่างที่ทรายบอกว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปประยุกต์เป็นเมนูอื่นๆ เพราะว่าถ้ากินอย่างเงี้ย เปรี้ยวขึ้นตา โอเค ชิมกันเลยค่ะ อืม อืม เปรี้ยว เปรี้ยวดีมาก อ่ะ เรารู้แล้วนะคะว่าเลมอนเคิร์ดของเราเปรี้ยวระดับไหน เพราะฉะนั้นการทำขนมเค้กของเราก็จะต้องปรับความหวานขึ้นมาอีกนิดนึง จะได้กินแล้วรู้สึกละมุนละมุนนะคะ อ่า นี่เลย เอาล่ะ เดี๋ยวทรายจะไปแปรรูป ตัวเลมอนเคิร์ดให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากติดตามว่าจะอยู่ใน อี พี ไหน จะอยู่ในเมนูอะไรด้วยละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ก่อนจากกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ส่วนทางแฟนเพจ Facebook ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ลันๆไปพร้อมๆกันนะคะ ที่นั่นจะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเบเกอรี่ค่ะ และที่สำคัญคือยังมีคอร์สเรียนทำขนมกับทรายด้วยนะคะ จะเป็นทั้งแบบส่วนตัวหรือว่าจะเป็นแบบออนไลน์ก็สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดค่ะ Waresine ค่ะ W A R E S S I N E มีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้กับ อี พี นี้ How to Baking กับ Waresine ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ดูจนจบคลิปนะคะ และเสาร์หน้าทรายจะมา พาทุกคนไปทำอะไรก็ฝากติดตามกันต่อๆไปนะคะ อาจจะเป็น Waresine เช็คอินไหมหรือจะเป็นทำกินเองก็ได้นะ ก็ ฝากติดตามกันไว้ทุก ทุกช่องทางของทรายด้วยละกันนะคะ เราจะเจอกันทุกวันพุธและวันเสาร์ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.